จดจำตำบลของหนู
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาลุงแอดและเพื่อนๆไปเยี่ยมชมของดีประจำตำบลห้วย อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ที่ตำบลห้วยของผม การทำนาถือเป็นอาชีพหลักของคนในตำบล ซึ่งก็เป็นที่มาของของดีประจำตำบล นั่นก็คือข้าวอินทรีย์ครับ ที่นี่ชาวบ้านจะรวมกลุ่มกันใช้ชื่อกลุ่มว่ากลุ่มข้าวอินทรีย์บ้านนาผาง ปลูกข้าวโดยใช้ปุ๋ยอินทรีย์และปุ๋ยคอกแทนการใช้สารเคมี ข้าวของที่นี่จึงเป็นข้าวเพื่อสุขภาพปลอดสารพิษ ซึ่งทั้งหมดได้รับการคัดเลือกเป็นสินค้าโอท็อประดับ 5 ดาวครับ
ก็คือเป้าหมายเราคือจะให้เป็นศูนย์เรียนรู้ที่จะให้เด็กได้มาศึกษาเล่าเรียนถึงวิถีชีวิตของเกษตรกร วิธีการทำนะครับ ตั้งแต่กระบวนการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ การแปรรูปนะครับ ข้าวที่เราผลิตนะครับ นอกจากที่เราผลิต ด้วยใจนะครับ ผลิตข้าวที่มีคุณภาพแล้วยังเป็นข้าวที่ปลอดสารเคมี เพราะเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์ในการที่จะใส่ในนาข้าวแทนนะครับ แล้วก็ข้าวที่เราผลิตนะยังเป็นข้าวที่เป็นข้าวเพื่อสุขภาพไม่ว่าจะเป็นข้าวกล้องงอกนะครับ ที่มีสารกาบาที่ช่วยในเรื่องของสุขภาพได้เป็นอย่างดีครับ
และนี่ก็คือของดีประจำตำบลของผมครับ ผมอยากเชิญชวนให้ทุกคนแวะมาเยี่ยมชมและเลือกซื้อข้าวอินทรีย์ที่ดีต่อสุขภาพของทุกคนครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวที่น้องๆเขียนเรียงความส่งมาให้ลุงแอดนะครับ น้องๆช่วยกันเขียนเรียงความในหัวข้อที่ว่าของดีประจำตำบลของหนูลุงแอดจะอ่านและจะเป็นผู้ตัดสินเองว่าใครจะได้รับทุนการศึกษานะครับ ช่วยกันเขียนมาเยอะๆนะครับ แล้วร่วมสนุกกันครับ สวัสดีครับ
จดจำตำบลของหนู